ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับมาที่สมกุลาขอบคุณมากชัดเจนครับขอบคุณมากครับพี่เฉลิมศรี ร้องไห้ทำไมมากี้หนาวเหรอหนาวเหรอมากอดมากอดเร็วมากอดมากอดมากอด เจ้าผู้น้อยสวัสดีนะครับจากพี่เทพลายมังกรนะครับแล้วก็ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณนะครับรถซื้อแกงรถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงใช่ไหมครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับเลิฟ90ให้เหรียญมาด้วยนะครับ ผมละหิวมากตรงนี้ ขอบคุณมากๆครับ พี่ไงพี่ไงพี่ไง ขอบคุณนะอุ้ยไม่ยิ้มละ จะถึง100แล้วเย่เย่เย่อีก5อีก5อีก5รถซื้อแกงสวัสดีครับ พี่นงนะครับปรารถนาลินนะครับรถซื้อแกงสวัสดีนะครับเทพละมังกรอะไรนะครับ นี่ไงหมายถึงว่าอาหารอาหารอาหารอร่อยอร่อยอร่อยใช่ไหมครับขอบคุณมากๆสวัสดีสหายฝั่งธนนะครับจากพี่ชมพู่น้อยนะครับใจจริงนะครับแล้วก็เห็นป่าเชฟเรียกมากกี้ไปก่อน <laughs> มากอดมากอดหัวใจกอดกอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ96แล้วอีก4อีก4อีก4 96แล้วอีก4แล้วอีก4อีก4อีก4ถึง100ปุ๊บลงไลฟ์ปั๊บ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับแล้วเข้ามาให้กำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ชนแก้วชนแก้วนะครับพี่เทพลายมังกรชนแก้วชนแก้วพี่ชมพู่ สหายฝั่งธนนะครับทักทายนะครับแล้วก็กัลยาหัวใจก่อนก่อนนะครับรถซื้อแกงสวัสดีพี่ปรารถนานะครับทักทายกันนะครับจับไม้จับมือกันไปนะครับพี่อ้อม หัวใจนะครับพี่เทพนะครับจากสหายฝั่งธนนะครับ อุ้ยอีกสี่ยากจังเลยใครลืมกดไหมใครลืมกดไหม ขอบคุณนะครับไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณนะครับ ข้อความถูกลบ <laughs> อะไรอ่ะข้อความถูกลบ <laughs> โดนกรองโดนกรองอ่ะข้อความโดนกรองอ่ะเอาดีๆเอาดีๆไม่เอาดราม่าไม่เอาดราม่า ไม่ชอบผม จะด่าในใจครับอย่าพิมพ์เดี๋ยวถูกกรองนะครับข้อความปิดข้อความหมดเลยนะครับไม่เอาด่าในใจด่าในใจ <laughs> ว่าในใจได้ครับแต่อย่าด่าออกสื่อครับไม่งั้นติดตัวกรองครับ สหายฝั่งธนนะครับ ฮันนี่เอดีอินโดนีเซีย thank you นะครับ thank you very much from Thailand Phuket นะครับ thank you รถซื้อแกง จะไปแกงได้ยังไง <laughs> ใช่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 เมื่อก่อนกำลังคิดไง เมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วไหม ขอบคุณมากกี้นะครับขอบคุณมากกี้นะครับ97แล้วอีก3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 เร็ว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 นานแล้วผมไม่ถึง100นานมากๆแล้วถึง100ผมไม่ถึงกี่ไลค์100ผม เฉพาะที่กดไลค์นะถึง100ผมไม่ถึง5นะตั้งแต่ผมไลค์มาน่าจะไม่ถึงไลค์แม่น่าจะไม่ถึง5ไลค์นะที่ว่าถึง100อ่ะวันนี้ขอเป็นไลค์อีกไลค์หนึ่งได้ไหมครับที่ถึง100อ่ะขอได้ไหม <laughs> ออนวอน <laughs> ออนวอน รถซื้อแกง เพิ่มละ รถซื้อแกง เฉลิมศรีหัวใจนะครับไปต่อแล้วครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับเทพลายมังกรขอบคุณมากครับ98แล้วสาวต้องลองนะครับขอบคุณมากๆครับ รถซื้อแกงดันให้ถึง100ใช่ใช่ใช่ดันให้ถึง100หน่อยเร็ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวให้ถึง100ตอนนี้มันเหลือ97 98นะครับเพิ่งขึ้นนะครับเพิ่งขึ้นนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ98 98 love love นะครับ ทำท่าคิคุอาโนเนะคุลุคุลุปิ <laughs> ตาล ได้แน่ร้อยได้ใช่ไหมได้ปุ้ยปุ้ยปุ้ยขอบคุณมากๆครับเหนื่อยไหมครับพี่เชฟเหนื่อยครับพี่เชฟเหนื่อยครับเหนื่อยครับทุกอาชีพเหนื่อยหมดอะเนาะจริงๆนะทุกอาชีพเหนื่อยหมด99แล้ว99แล้ว99แล้วเย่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  รถซื้อแกงหลังคาแล้วค่ะขอบคุณมากๆครับ พี่ปรวิทย์สวัสดีครับพี่ปรวิทย์ขอบคุณมากๆนะครับเจอจากห้องพี่แนนขอบคุณมากๆครับพี่ รถซื้อแกงจะแรงได้ขอบคุณครับพี่ปรารถนานะครับปุ้ยหัวใจกอดถึง100แล้วเย้ขอบคุณครับรถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงโอเคนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับขออภัยจริงๆนะครับมีคำพูดคำจาใดที่ล่วงเกิน โดยไม่เจตนานี่ต้องขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็การพูดการจาการทำอะไรที่มีอะไรที่ภาพที่ว่าไม่ดีไม่งามต้องขออภัยทุกๆคนจริงๆนะครับขอขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณมากรถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบายครับขอบคุณทุกๆคนครับ